สปอยของ Black Clover ในตอนที่ 336 เริ่มต้นเนื้อหามาหลังจากเหตุการณ์ที่แอตตานั้นได้หายตัวไป ซึ่งในตอนนี้ยูโน่นั้นก็ได้กลับมาจากการทำภารกิจ และเขาก็ได้เห็นว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่เนี่ยต่างมีสีหน้าที่โศกเศร้าและก็มียามิที่กำลังเครียดจากเหตุการณ์ที่มันได้เกิดขึ้น ส่วนทางด้านนักที่กลับมาในตอนนั้นเขานั้นก็ได้บอกนะว่า พลังเวทมนต์เงาของเขานั้นสามารถทำให้เขาเนี่ยเคลื่อนที่ไปมาระหว่างเงาได้อย่างสบายแต่ว่าเขากลับไม่สามารถสัมผัสเงาของแอตตาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีอยู่2อย่างนั่นคือในตอนนี้แอตตาเขานั้นอยู่ไกลเกินไปหรือไม่เขานั้นก็ตายไปแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้นะก็ได้ใช้ความสามารถของเขานะฮะเดินทางจากอาณาจักรสเปซมายังอาณาจักรโคเวอร์ซึ่งมันก็จะเป็นระยะทางที่ไกลมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็น่าจะหมายความว่าถ้าเกิดแอตตาเนี่ยยังไม่ตายเขาก็ต้องอยู่ในสถานที่ที่มันห่างไกลมาก ส่วนทางด้านยูโน่นั้นก็ได้พูดขึ้นมานะว่าในระหว่างที่พวกเขานั้นกำลังต่อสู้ลูซิเฟอร์เนี่ยมันมีปีศาจที่ชื่อดามาเล็กที่คอยเฝ้ามองทุกอย่างอยู่ในตอนนั้นซึ่งเจ้านั่นเนี่ยมีปีศาจระดับสูงอยู่ด้วยก็เลยทำให้ในตอนนั้นการต่อสู้ที่อาณาจักรสเปซมันมีแค่ปีศาจระดับกลางและก็ระดับล่างเท่านั้นที่มันได้โผล่ออกมาจากประตูสู่โลกปีศาจ และดูเหมือนปีศาจระดับสูงพวกนั้นเนี่ยมันจะมาจากลูเซียและปีศาจพวกนั้นก็จะมีความสามารถในการเชื่อมโยงโลกมนุษย์กับโลกปีศาจได้ด้วยนะฮะ แต่ภาพมาที่ทางด้านลูเซียในตอนนั้นเขานั้นนั่งอยู่บนบัลลังก์แล้วก็มีอาดามาเล็กที่เข้ามาแล้วก็บอกนะว่าในตอนนี้เนี่ยเขาแปลกใจมากที่ยูโน่นั้นสามารถแข็งแกร่งได้ขนาดนี้เพราะว่าในตอนนี้พลังของยูโน่เขานั้นมีพลังที่สามารถจัดการเหล่าปีศาจระดับสูงได้แล้ว ลูเซียก็เลยพูดขึ้นมานะว่าในตอนนี้เนี่ยเขาได้คาดการณ์ตอนจบของเรื่องนี้ไว้แล้วและกุญแจสู่ชัยชนะของพวกเขาเนี่ยนั่นคือผู้ที่ถือกีโมสองเล่มทายาทแห่งอาณาจักรสเปซผู้ที่มีจิตวิญญาณของเอลแถมเขาเนี่ยยังได้รับเลือดเรือซิวผู้ลมผู้แข็งแกร่งอีกต่างหากซึ่งนั่นก็ไม่ใช่ใครเพราะเจ้านั่นเนี่ยก็คือยูโน่ยังไงล่ะเพราะฉะนั้นเพื่อครอบครองโลกใบนี้พวกเราจะต้องจัดการยูโน่ แต่ว่าทางด้านยูโน่ในตอนนั้นก็ได้บอกเหมือนกันนะว่าเขาจะเอาชนะลูเซียนแล้วกลายเป็นจักรพรรดิเวทมนต์ และในหน้าสุดท้ายเราก็เห็นว่าแอตตาเนี่ยได้รับบาดเจ็บแล้วก็สลบอยู่ที่ชายหาดแต่ว่าในตอนนั้นก็ได้มีคนคนหนึ่งที่ใส่ชุดเหมือนยูกะตะนะฮะได้เดินมาหาแอตตาแต่ว่าเรื่องราวในตอนนี้เนี่ยมันก็ดันตัดจบไปแต่ว่าเนื้อหาในตอนนี้นะฮะมันก็จะมีคนอ่านหลายๆคนที่เดากันไปนะว่าสถานที่ที่แอตตานั้นอยู่ในตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นบ้านเกิดของหัวหน้ายามิหรือไม่ยังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องรอลุ้นกันนะฮะ โอเคและเนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในคลิปนี้นี่ก็จะมีประมาณนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ